สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาทำการ Flash BIOS Mainboard ยี่ห้อ Gigabyte รุ่น เก้าเจ็ดศูนย์ เอ ดี สาม Resolution หนึ่งจุดหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นให้เราทำการเข้าเว็บไซต์ของทาง Gigabyte นะครับ และพิมพ์ชื่อรุ่นลงไปให้ตรงนะครับ จากนั้นให้เราทำการเข้าการสนับสนุนและดาวน์โหลดไฟล์ BIOS เวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ มาใส่ในแฟลชไดรฟ์และทำการแตก zip ไฟล์ด้วยนะครับ ไฟล์จะเป็น zip มานะครับ ต้องแตกไฟล์และวางไว้บน root ของ directory ของ flash drive นะครับ root ก็คือหน้าแรก หน้าแรกของ directory ก็คือที่อยู่ของ flash drive นี้ แล้วก็นำมาเสียบเข้ากับ Mainboard นี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมา แล้วกด delete รัวๆ ก็จะเข้าสู่หน้า BIOS นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าของ BIOS แล้วนั้น จากนั้นให้เราทำการเช็คก่อนนะครับว่า BIOS ของ Mainboard นั้นเป็นรุ่นไหน โดยการกด เอฟ เก้า นะครับ แต่นี่ในกรณีของ Mainboard Gigabyte Socket AM3+ รุ่น เก้าเจ็ดศูนย์ เอ ดี สาม นะครับ กด เอฟ เก้า ก็จะขึ้นแบบนี้เลย เขาก็จะบอกว่า CPU อะไร Ram เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น Ram สิบหก กิกที่ใส่อยู่ BIOS เป็นเวอร์ชัน เอฟ เจ็ด นะครับผม อ่า พอเราเช็คเสร็จเราก็รู้แล้วว่า Mainboard เนี่ยเก่ากว่าตัวที่เราดาวน์โหลดมาแน่นอน ก็กด อี เอส ซี ทีหนึ่ง จากนั้นก็กด เอฟ แปด ครับ เพื่อเข้า QFlash แล้วก็ตอบ yes นะครับ เพื่อเข้าไป QFlash Utility จากนั้นก็อัปเดต BIOS from Drive ครับ เพราะเราเสียบ Drive อยู่แล้ว อ้าว หาไดไม่เจอ อ้าว หาไดเจอแล้วนะครับ ในกรณีที่ใครหาไม่เจอนะครับ ให้นำสเปรย์ไปฉีดที่พอร์ต ยู เอส บี ด้านหลังของ Mainboard นะครับ ต้องเป็นสเปรย์พวก Contact Cleaner เท่านั้นนะ อ่า กด Enter เข้าไปในไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปแฟลชไดรฟ์ เลือกไฟล์ BIOS ที่ถูกต้องที่เราได้ทำการโหลดมา เก้าเจ็ดศูนย์ เอ ดี สาม เป็น เอฟ สิบสอง อ่า ใหม่กว่าเยอะเลย Enter เลยครับ จากนั้นก็จะ read BIOS และเขาก็จะถามว่าคุณมั่นใจไหมที่จะอัปเดต BIOS ก็กด Enter to continue ครับ แล้วก็รอ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า BIOS เนี่ย Copy ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ให้เรากด Key เพื่อดำเนินต่อแล้วก็กด Enter จากนั้นก็ทำการ อี เอส ซี ทีหนึ่งครับ เพื่อ Reset คุณแน่ใจไหมที่จะ Reset กด Enter หลังจากนั้นพอเครื่อง Reset ขึ้นมานะครับ ก็กด Delete รัวๆเหมือนเดิม เพื่อที่จะเข้าสู่หน้า BIOS เช่นเดิมนะครับ แต่คราวนี้เรากด เอฟ เก้า เพื่อเช็คปุ๊บ อ่า เราจะเห็นแล้วว่าเป็น BIOS เวอร์ชัน เอฟ สิบสอง นะครับ ตัวใหม่ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับ ในการ Flash BIOS Mainboard ยี่ห้อ Gigabyte รุ่น เก้าเจ็ดศูนย์ เอ ดี สาม ขอบคุณที่รับชมครับ